สวัสดีกำนันโอ
อ๋อสวัสดีครับ
เอ้ามาทำอะไรล่ะ
<laughs> มาดูสวน
เอ้าแล้ววันนี้ที่อื่นไม่มาเหรอ
โอ้โห ไอพี่อึ่งไปรีวิวกับทิดบอยครับ
เอ้า <laughs> ผมมานี่เอง
<laughs> โอ้ในรอบกี่ปีที่เราสองคนไม่ได้รีวิวด้วยกันเนาะ
เกือบ2 ปีเนาะคิวไม่ตรงกันก็เลยมา
เกือบ2 ปีนะฮะก็แยกแล้วดังกันแล้วก็แยกกันเลยนะ
ต่างคนต่างดังกันเนาะช่วงนี้เนาะ
นี่ วันนี้นี่ทนกระแสเรียกร้องไม่ไหวจากเมื่อวานนี้ยิง teaser ไป5 นาทีนะแปลงนี้นะ
นี่มันสวนอะไรเนี่ย
สวนมันมีอะไรอ่ะพยุง
หมดนี่เลยป่ะที่เห็นนี่เลยป่ะ
หมดนี่เลย1 ไร่ 3 งาน86 ตารางวาใช่บ้านด้วยนะ
หมดเนี่ยนะ รวมบ้านรวมอะไรนู่นด้วยใช่ไหม
บ้านศาลาต้นไม้ประปาไฟฟ้าบ่อบาดาลมีหมดเลย
เอาง่ายๆเลยที่เราเห็นเนี่ยกว้างเนี่ย40 เมตร
ลึก 80
ลึกไปประมาณ 80 เมตร
ใช่เพราะมันเกือบ 2 ไร่1 ไร่
กี่ไร่นะขอ เท่าไหร่นะ
3 งาน86 ตารางวา
ขายเท่าไหร่อ่ะ
1,750,000 บาทถูกไหม
เอา สวยอย่างนี้เขาขายทำไมอ่ะ
อ้าว เฉพาะสร้างบ้านนี่ก็ เอาง่ายๆครึ่งล้านเข้าไปละ
เนี่ยนะที่บ้านที่เราเห็นเนี่ยนะ
เป็นบ้านโมเดิร์นครับ
มันดีอย่างนี้เขาขายเพื่ออะไร
เอาง่ายๆเอาเงินไปรักษาตัวตามที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ
เขาเป็นอะไร
แปลงเนี้ยคือเรารีวิวช่วยเลย ช่วยเพื่อเอาเงินไปรักษาตัวเป็น โรคร้ายระยะสุดท้ายเอาง่าย
ก็บอกแค่นั้นแล้วกัน คือง่ายๆเลย
ถ้าโรคร้ายเนี่ยมันมีไม่กี่โรคแล้วฮะโรคคนรวยอ่ะ
เจ้าของเนี่ยเขาซื้อตรงนี้ไว้เขากะจะมาอยู่เองแต่ทีนี้เขาเกิดไม่สบายขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ
เป็นไม่สบายเขาก็อยากหายเขานั้นก็เอาเงินไปรักษาตัว
ถามว่าจะหายไหมมันก็ ชะลอเอาง่ายๆชะลอ
ก็ต้องใช้กำลังเงินน่ะง่ายๆว่าไม่สบายอยู่ดีมันไม่หายหรอกนะมันต้องใช้กำลังเงินใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวกำนันโออธิบายหน่อยแล้วกันว่าเป็นงี้เป็นไงบ้างมาเรามารีวิวช่วยให้เขาได้ขายได้เพื่อนำเงินไปรักษาตัวแล้วกัน
ครับเอาง่ายๆก่อนในพื้นที่1 ไร่ 3 งาน86 ตารางวานี่นะมีบ้าน
บ้าน
หนึ่งหลัง
อันนู้นใช่ไหม
ที่จอดรถหนึ่ง จอดรถได้4 คัน
ไอ้ที่จอดรถก็ที่เห็นนู่น
มีที่ถมแล้วเตรียมปลูกบ้านอีกหนึ่งที่มีกระต๊อบไม้ไผ่มีปลูกต้นไม้ให้หมดแล้วมีฝรั่งมะม่วงมะพร้าวมอนเบอรี่
อ๋อ
ต้นพยุงมะยงชิด โอ้เยอะ
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ตำบลดอนเจดี
ตำบลดอนเจดีย์
อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
ไกลกรุงเทพไหม
ห่างจากกรุงเทพ120 กิโล
120 กิโลก็2 ชั่วโมงก็ถึง
น่ะ
น้ำเคยท่วมไหมแถวนี้
ไม่มีประวัติ
ประวัติน้ำท่วมไม่เคยมี
เพราะว่าที่ดอนมันเป็นที่เชิดนะมันไม่ใช่แถวที่เป็นแอ่งกระทะ
ที่สูงนะ
ใช่อันนี้มันจะขึ้นไปทางด่านช้างไง
อ่ะเดี๋ยว กำลังโอ้พาเดินดูหน่อยว่า
ได้เลยครับ
ขอบเขตมันเป็นยังไงบ้างอันนี้เราอยู่ข้างหลังใช่ไหม
เนี่ยอยู่ท้ายที่เลยคือในเนื้อที่เนี่ยมันจะล้อมรั้วให้หมดเลยนะรั้วที่เป็นตะแกรงนะครับตะแกรงเนี่ยี่
เนี่ยนะ ท เราเห็นเนี่ยก็นี่ก็ล้อมได้ใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นรั้วของเรานะ
นี่ที่เห็นเนี่ยนะข้างหลังนะต้นอะไรอะมะม่วงอะไรนะ
อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห
อันนี้นะข้างหลัง
จะปลูกล้อมเลยแล้วก็มีแก้วมังกรเป็นรั้วแนวรั้วทั้งหมด
อันนี้เขาปลูกหลายปียัง
ประมาณปีกว่าๆเนี่ยครับ
ปีกว่าๆก็ขึ้นขนาดนี้เลย
ไอ้ต้นพยุงเนี่ยเขาซื้อเป็นไม้ล้อมมานะ
อ๋อแล้วก็มาปลูกเอา
ใช่
กล้วยนี่ก็อยู่ในที่เราหมดเลยใช่ไหม
คือ กล้วยนี่ของเราทั้งหมดเลย
คือมันเป็นผืนผ้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
และอะไรพวกนี้มายงชิดเหรอ
เนี่ยมะยงชิดซื้อมาจากปราจีนบุรี
อ๋อ
ใคร
ฝรั่งก็มี
ใช่
อะไรก็มีคือพูดง่ายๆเลยมีที่ปลูกบ้านพร้อมสวนเล็ก
คือมานะไม่ต้องทำอะไรเลยครับไม่ต้องลงทุนต้องปลูกใหม่ระบบน้ำหยดมีให้หมดบ่อบาดาลก็เจาะให้ด้วยประปาก็มีไฟฟ้าก็มีไฟฟ้านี่ต้องขยายเขตมาเองนะครับเพราะเราเป็นที่สุดท้ายนะ
อ๋อ
อ่า
ก็มันจะว่าบอกหมายถึงไงคือ เจ้าของเนี่ยไปลงทุนเอง
ใช่
เอาไฟฟ้าเข้ามา
ใช่ครับ
ก็เป็นต้นทุนของเขาแต่ปัจจุบันเนี่ยเกือบไป2
อ่า
ไร่เนี่ยเขาขาย 1.75 ล้าน
ใช่ครับ
รวมค่าโอนให้หมดเลย
รวมทุกอย่างหมดเลย
โฉนดคุดแดงด้วย
ใช่ครับ
ดูจากรูปการแล้วคือเขาไม่ได้กัดสร้างเพื่อขายหรอก
ซื้อไว้เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในจุดที่มันอากาศบริสุทธิ์ไง
อ๋อ
คือแล้วตอนเนี้ยมันขับรถเดินทางไม่ไหว อันนี้เป็นแปลงที่สองนะผมรีวิวให้แกแปลงแรกอ่ะแกมาโอนที่แกกลับไปต้องไปเข้าออกซิเจน4
มี
วันอ่ะเพราะเหนื่อย
ก็ยังไม่พอ
ครับไม่พอ
ก็ต้องอันนี้อีกอันนึงอะเนาะ
ใช่ครับ
ไอ้รั้วนี่ของเราด้วยป่ะ เนี่ยรั้วตรงนู้น
อันเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยเจ้าของเขาจะเลี้ยงหมาเขาจะมี ที่บ้านหมาอยู่ตรงนู้น
อ๋อเข้าใจละ ขอบรั้วจริงๆคือตรงนู้นใช่ไหม
ใช่แต่เนี้ยคือจะล้อมไว้เป็นบริเวณให้หมาวิ่งเล่น
คือ ไปเดี๋ยวขอดูนิดนึง
แล้วจะมีสระว่ายน้ำของหมาด้วย
อันนี้คือสระว่ายน้ำของหมาเหรอ
คนก็ได้
แสดงว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่รักสัตว์
ใช่ครับ
ที่เห็นในอย่างเนี้ยเขามาล้อมกั้นเพิ่มไม่ใช่ในคือมันอยู่ในที่เราเขามากั้นเพิ่มใช่ไหมล่ะ
ใช่
ของเราคือ กำนันโอ้มีมือถือไหมถือมาไหม
มีฮะ
ขอทำเป็นตัวอย่างนิดนึง
เนี่ยรูปทรงมันอย่างนี้เลย อันเนี้ยเราจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้เราเริ่มต้นจากท้ายที่นี้นะ
อ่า อ่า
ตอนนี้เขาจะล้อมเพิ่มเข้ามานี้
อ่า
มาเป็นที่บริเวณพื้นที่หมา
มันก็คือตรงนี้
ใช่เนี่ยตรงเนี้ย
มันของเราก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป๊ะ
ใช่ครับรูปทรงโทรศัพท์นี่เลย
เดี๋ยว คนไม่เข้าใจก็จะมองว่าอย่างนี้ บ่อนี้ใช่ไหมที่เอาไว้แบบรดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ให้หมาเล่นน้ำได้ใช่ครับคือมันเป็นจุดพักน้ำระหว่างเราเปิดบ่อบาดาลเข้ามาใช่ไหมเราก็เปิดน้ำใส่ไว้ให้หมามาเล่นคนถ้ามีเด็กลูกเด็กได้แรงเล่นได้หมดครับไม่ลึก
บ่อน้ำมาจากไหนเนี่ย
บ่อบาดาลฮะ
คือเจาะเองเลย
ใช่ครับ
โหเจาะเองก็เป็นแสนเหมือนกันนะ
เอาง่ายๆลงทุนใหม่หมดที่ดินแปลงเนี้ยมันเป็นที่จัดสรรของที่ดินเปล่าๆเลยเจ้าของมาทำใหม่ทุกอย่าง
เขาซื้อไว้แล้วเขาก็มาเตรียมทำเขาอยู่แต่วันหนึ่งที่เกิดปัญหาชีวิตเขาก็เลยต้องใช้วิธีนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วรอบข้างทุกล็อกเนี่ยเต็มหมดแล้วก็สร้างบ้านมีเพื่อนบ้านหมดเลยเป็นหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านจัดสรรหนึ่งเลยอ่ะ
ไอ้หลังนั้นไม่ใช่เขาเป็นของเพื่อนบ้าน
ไม่ใช่ครับของเราแค่ลงสุดแนวรั้วลงรถนั่น
ไอ้อันเนี้ยอันนี้นี่ข้างในเป็นยังไงบ้างกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
อันนี้จะเป็นห้องกระจกเป็นห้องนอนใหญ่อันนี้เป็นห้องนอนเล็กแล้วจะมีหนึ่งห้องน้ำ
อันนี้คือห้องโถงเอาไว้เฉย
ใช่อันนี้ไว้จอดรถก็ได้หรือทำกิจกรรมก็ได้
อันนี้อะไรนะมีกี่ห้องนะ
หนึ่งสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ
ครับ
ก็ครอบครัวเล็กๆก็มาอยู่ได้เลย
ใช่
แล้วอันนู้นที่จอดรถก็อีกสองโรง
ใช่ แล้วเตรียมถมดินเนี่ยจะปลูกบ้านอีกที่หนึ่ง
ไหนลองไปดูนิดนึง ทิศทางมันเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย
ถ้าเราหันหน้าทางถนนใหญ่อะเอาง่ายๆดอนเจดีย์อยู่ทางทิศตะวันออก
คือถ้าหันหน้าไปตรงนี้คือทิศตะวันออก
ใช่
ประตูทางเข้าอยู่ตรงนู้น
ใช่
อันนี้ใกล้ๆอะไรบ้างจุดพิกัดเผื่อมีคนอยากจะจับพิกัด
อนุสรณ์ดอนเจดีย์เลยฮะ
กี่กิโล
ห่างกันประมาณ9 กิโล
จับอนุสรณ์ดอนเจดีย์นะที่มีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะ
วิ่งตรงเข้ามาเลยวิ่งทางหนองยาไซนี่แหละฮะ
แล้วบวกมาอีก9 กิโล
ใช่ครับมันจะมีข้อเสียนิดเดียวมันจะเป็นถนนทางโครงการมันจะเป็นหินคุกนะ
อ๋อ
จากถนนใหญ่ลงมาเนี่ยจากถนนเส้น หนองยะไซดอนเจดีเนี่ยเข้ามาประมาณสัก1 กิโลกว่าๆ
1 กิโลเป็นหินคุกแต่ระหว่างทางก็มีบ้านคนตลอด
ครับ มีเยอะแยะเลย
เดี๋ยวเราออกไปเดินดูข้างหน้าแป๊บนึง อันนี้ก็คือเป็นที่ที่เขาถมดินแล้ว
ใช่ครับเขาจะเตรียมปลูกบ้านอีกหลังหนึ่งนะอนาคตเพราะเขา
อ๋อ
ถ้าเกิดเขาแข็งแรงเขายังพอมีแรงอยู่นะเขาคิดไว้ในอันนั้นตอนเนี้ยพอทำเสร็จปุ๊บ ร่างกายมันไม่ตอบสนองมันไม่ไหวไง
เข้าใจว่าเราคนป่วยอ่ะใครไม่ป่วยก็จะไม่รู้ปัญหานี้นะอันนี้ก็คือศาลาอยู่ในที่เรา
ก็เลยต้องหยุดก่อนใช่ครับ ใช่ ไอ้ที่เรามารีวิวไม่ได้มาต้องการดราม่าหรือต้องการเรียกร้องคะแนนนะเอาความเป็นจริงมาพูดกันเลยนะ
อ๋อไม่ เราไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้วคือปกติเราไม่เชียร์ขายนี่
ใช่ ใช่
เราให้ข้อมูลเพื่อให้ผู้ซื้อนี่ตัดสินใจเองแต่แปลงเนี้ย
ซื้อไม่ซื้อมันอยู่ที่ท่านตัดสินใจเราไม่ได้ไปเอ้ยต้องซื้อต้องช่วยต้องไม่ใช่ฮะ
มัน เป็นเงินเขาไง
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม้ล้อมมั้งเนี่ยต้นใหญ่นี่ใช่ไหม
เขาเรียกต้น มหาโชค
มหาโชคใช่ไหม
อันนี้วาสนา
อ๋อ
ทีเนี้ยถ้าออกดอกเขาบอกจะรวยมาก
ก็ลองมาดูใครฉลกถูกกับแปลงนี้
นี่ไง
ถ้าซื้อแปลงนี้ใครจะกะว่ามาหวังเป็นหวังตายในการต่อรองก็อย่าเพิ่งดีกว่า มันจะเป็นการซ้ำให้กับผู้ขาย
เมื่อก่อนเนี่ยแปลงเนี้ยขาย2.2 ล้านนะ ถ้าใครติดตามเพจเราแรกๆเลยครับเมื่อ
ไปดูเอาแล้วกัน
แรกๆเลย
ไปดูเอานะ
ทีนี้เจ้าของเขาแบบ เหมือนชักเข้าชักออกจะขายไม่ขายจะขายไม่ขายอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยต้องขายละ
คือ เขาก็เสียดายเขา
ใช่
ก็คือรั้วเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรั้วตะแกรงอย่างนี้
มีที่เดียวที่เป็นรั้วตะแกรง
อันอื่นเป็นลวดหนาม
เพราะเราเลี้ยงหมาไง
อ๋อ
แล้วมาตรฐานทุกต้นครับ เนี่ยไอคน
อันนี้นะคือเป็นขอบเขตที่เลี้ยงหมาสี่เหลี่ยมเนี้ยนะ
ใช่ครับถ้าใครมีหมาหรือไม่เอาท่านก็รื้อออกแล้วทุกต้นทุกโคนเสาเนี่ยเขาจะปลูกแก้วมังกรหมดเลย
อ๋อให้มันเลื้อยให้มันอะไรต่าง
เนี่ย มันรั้วกินได้ฮะ
เอ๊ะอย่างนี้คนที่มาซื้อเนี่ยมาทำอีกไม่เยอะก็อยู่ได้เลย
แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ก็ถ้าใครอยากบอกว่าเอ้ยบ้านหลังนี้ครอบครัวฉันใหญ่ไม่พออยู่ก็มาปลูกตรงนี้ได้
นี่ไงเขาเตรียมไว้ให้แล้วนี่ไง
เท่าไหร่นะ80 คูณ 40ใช่ไหม
ใช่ครับโดยประมาณเลยนะ
ก็ถือว่ากำลังพอดีอะนะ
ถนนด้านหน้าเนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะ
ไปดูกันสักหน่อย
ถึงที่เราพอดีเลย
ไปดูกันหน่อยเป็นไงบ้าง อันนี้ก็คือมันอาจจะมีรกบ้างตามสภาวะของหน้าฝนใช่ไหม
ใช่
หน้าฝนมันก็จะเป็นอย่างนี้บ้าง
คือปัจจุบันมีคนดูแลอยู่คอยดูแลรดน้ำต้นไม้ให้อยู่นะเพราะเจ้าของอ่ะไม่ได้มาเลยครับ
มีคนคอยตัดหญ้าคนคอยดูแลให้
นี่อันนี้จิกน้ำนี่ต้นนี้ก็ประมาณเกือบหมื่นแล้วครับ
ว่าน่าจะเกินนะ
ต้นใหญ่มาก
น่าจะเกิน
แล้วออกลูกอีกเพียบเลยฮะ
4-5 เมตรอะความสูง
ใช่ครับ หน้าหกด้วย
อันนี้ก็เป็นบ้านใครเขาล่ะตรงนี้
ก็เป็นคนที่มาซื้อไว้เหมือนกันแล้วซื้อเป็นที่จัดล็อกนี่แหละแล้วก็มาสร้างบ้าน
เพื่อนบ้าน อ๋อ
ทุกหลัง แล้วฝั่งตรงข้ามดีไหม
ตรงข้ามนี้ก็มีบ้านเพื่อนบ้านด้วย
ส่วนใหญ่จะเป็นทรงโมเดิร์นทั้งหมดมันประหยัดค่าใช้จ่ายไง
แสดงว่าไม่เหงาไม่เปี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็คือขอบเขตทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้ก็เตรียมไว้ตั้งศาลพระภูมิ
อ๋อก็ประมาณปีกว่าๆที่เริ่มตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยมันจะเป็นถนนในโครงการอย่างเงี้ย เข้ามาเนี่ยประมาณสัก200 กว่าเมตรเนี่ย
ก็คือเอาแล้วที่เหลือนี่ซ้ายขวานี่เต็มหมดแล้ว
เต็มทุกล็อกฮะ
ก็แสดงว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีเพื่อนบ้านมาอยู่ครบหมด
คือตอนนี้มันมีสร้างบ้านบ้างแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ก่อนรอเกษียณ
ก็คือมาอยู่ตอนบ้านปลายใช่ไหม
ใช่ครับ
ตรงออกไปนู่นคือถนนใหญ่ใช่ไหม
นี่ออกไปกิโลกว่าๆก็ถึงถนนใหญ่ละ
คือมันโค้งไงใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่โค้งก็หน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
แล้วมันผ่านหมู่บ้านคนตลอดเลยนะ ทางเข้านี่จะเป็นสวนอินทผลัมนะที่เขานั่งขายอยู่ข้างทางอยู่เลยนะ อินทผลัมกินสด
อย่างนู้นเขาก็ปลูกต้นสัก
ใช่ครับ
อ่า ก็ลองดูนะว่าใครชอบประมาณนี้
ผมว่ามันพื้นที่มันโปร่งโล่งดีนะครับ
เดี๋ยวเราไปส่งท่านผู้ชมข้างในอีกรอบนึงนะเราจะไม่ได้รีวิวเว่นเวอร์ยืดเยื้อเป็นรายการแบบยังไงอะให้น่าสงสารดราม่าเพื่อเรียกร้องอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ได้ ต้องบอกก่อนนะถ้าจะมาดูแปลงนี้ต้องนัดล่วงหน้านะเพราะประตูล็อกนะถ้าท่านไม่ได้บอกเนี่ยท่านได้มาแต่ยืนดูแต่ข้างหน้านะครับ
ขอให้นัดล่วงหน้า1 วัน
ใช่เพราะมีคนเปิดปิดประตูอยู่
1 ไร่ 3 งานโฉนดคุดแดงขายอยู่ 1.75 ล้านค่าโอนฟรี
ไม่มีเพิ่มแม้แต่บาทเดียว
เขาออกให้หมดแล้วเขาจัดการให้หมดแล้ว
ถ้าใครคิดจะต่อขออย่างเดียวให้มาดูที่ก่อน
ลองมาดูที่
เพราะบางคนเมื่อคืนนี้ลงไปโทรมาต่อเพียบเลยนะครับ
คือก็ขอให้ได้ต่อไว้ก่อนนะบางคนนี่ไม่ได้เห็นอะไรเห็นแวบแรกต่อเท่าไหร่วันหลังก็ผมคุยแซวกับที่อื่นตลอดเลยงั้นก็บอกสัก5 ล้านแล้วกันแล้วก็ลดเหลือเนี่ย
ร้านก็หาว่าเราบวกไปอีก
เพราะฉะนั้นลองมาดูก่อนอย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งอะไรไม่ใช่ว่าเห็นอะไรแวบแรกขอให้ได้ต่อไว้ก่อนนะมันต้องมาดูเหตุและผลกัน
เนี่ยมันเป็นห้องกระจก ท่านจะ
ข้างในมีเขาเก็บของไว้ไหม
เก็บครับผมไม่ได้ขอกุญแจไว้
เราก็ไม่อยากดูเพราะอะไรเพราะมันเป็นการละลาบละล้วง
ไม่ ครับ เนี่ยมันเป็นห้องเหมือนห้องโถงแต่มันห้องโถงเปิดไงท่านจะเป็นทำกิจกรรมหรือไว้จอดรถทำเอาอาหารได้หมดนะครับ
ก็ถ้าใครมาอยู่ก็อาจจะมากั้นห้องเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปหรือจะมาสร้างก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่ครับ
มันเหมือนเรามาซื้อบรรยากาศอะความเป็นท้องทุ่งที่มัน2อย่างเนาะ1ซื้อที่อันนี้ก็ได้ที่ไปด้วย2ได้เหลือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วย
เอาง่ายๆงบไม่บานปลายท่านไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มอ่ะ
ก็จบตรงนั้น
ที่เนี่ยใช่
หลายคนคือเก็บเงินไว้สมมติ2 ล้านแต่มาซื้อที่เปล่าสร้างนู่นสร้างนี่สุดท้ายก็ไม่พอเพราะว่าการสร้างนี่มันกะอะไรที่ไม่แม่นยำอ่ะเนาะ
ใช่ ไม่มันคำนวณไม่ได้
อ่ะโอเคกำนันโอสมควรกับเวลาละ10 กว่านาทีละ
ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับแปลงนี้ผมว่ามันสมราคาและสมเหตุและสมผลนะครับบ้านพร้อมที่ดินสวนพร้อมสวนพร้อมทุกอย่าง
เป็นทางเลือกของท่านแล้วกัน
ท่านเจาะบ่อบาดาลนี่อย่างน้อยก็เกือบแสนแล้ว
ก็ลองดูนะบางทีบางอย่างมันประเมินมูลค่าทางราคาไม่ได้
เนาะ ใช่
มันเป็นมูลค่าทางจิตใจมากกว่า
เราไปตัดสินแทนคนซื้อไม่ได้หรอกกับคนขายเราก็ตัดสินแทนเขาไม่ได้หรอกเพียงแต่ว่าเราให้ข้อมูลตามความเป็นจริงเราเป็นแค่คนกลางบอกให้ตีแผ่สื่อแค่นั้นเองฮะ
ลองดูอยู่ที่ท่านตัดสินใจเป็นเงินของท่านนะเนาะ
โอเค ครับ
ตัดสินใจเอาเองเราก็มีหน้าที่นำเสนอได้แค่นี้
ครับ
อ่ะโอเคก็
ก็ขอฝากไว้เป็นทางเลือกหนึ่งแปลงเนาะ
ไปเถอะขอให้
ถ้าใครที่กำลังมองหาอยู่โอเคครับ
ทุกคนโชคดีแล้วกัน
ครับผม
นะครับแปลงนี้ที่อำเภอดอนเจดีย์สุพรรณบุรี
ครับ
ไปครับขอบคุณมากใครชอบแปลงนี้ใครสงสารเจ้าของก็ฝากพิมพ์เลข999ให้หน่อยแล้วกัน
ครับผมบ๊ายบาย ได้ครับ
พิมพ์มาเพื่อเป็นการ อย่างน้อยก็ได้ร่วมเนาะได้ร่วมรับชมกันแล้วกันให้กำลังใจ เจ้าของด้วยก็ได้พิมพ์มา
ใช่ครับเจ้าของเห็นคอมเมนต์เขาจะได้มีกำลังใจขึ้นมาเนาะโอเคครับผมครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ช่วยกันช่วยกันครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ